สวัสดีครับ ต้อนรับคุณผู้ชมนะครับ เข้าสู่ช่อง YouTube ช.วัชรพล เอ็ม ซี โร่ เปลี่ยนฝั่งขุดครับ เลยพาคุณผู้ชมมาดูสักหน่อยนะ เล่นงานล้วงดิน ระดับเดียวเลยครับ มา อยู่กันกับทีมงานเสี่ยไพฑูรย์เหมือนเดิม ครับ อาจจะดูย้อนแสงนิดๆนะคุณผู้ชมฝั่งนี้นะครับ ปัจจุบันนี้หนึ่งหมื่นสี่พันชั่วโมงนะครับนี่ หมื่นสี่พันชั่วโมง สำหรับเจ้า เอ็ม โอ หรือว่า เอ็ม ซี โร่ นะ ถ้าจะเรียกให้ถูกนะครับ เพราะว่ารุ่นนี้เขาจะมี เอ็ม ซี โร่ แล้วก็ เอ็ม วัน เอ็ม วัน นี่มันจะมีเขาเรียกว่ามันจะ มีระบบ อัดจระบีแบบอัตโนมัตินะครับ อัดจระบีแบบอัตโนมัติ หรือว่าอัดจระบีบลูทูธ <laughs> อันนี้ก็เป็นข้อดีของ เอ็ม วัน นะครับ เอ็ม วัน รู้สึกว่าจะเป็นมุกยี หนึ่ง คิว ด้วยนะคุณผู้ชม สำหรับ เอ็ม วัน มีกล้องหลังมีตัวน้ำมันแบบออโต้เหมือนกันนะครับ ก็ เอ็ม วัน ก็จะโดดเด่น ในเรื่องของพวก จี พี เอส ดาวเทียมอะไรพวกนี้ครับ มันมีดาวเทียมมี จี พี เอส นะ เอาไว้คอยให้เจ้านายคอยเช็คสถานะของแบตเตอรี่ สถานะของ เอ่อ น้ำมันเชื้อเพลิง น้ำมันไฮดรอลิกนะครับ หรือว่าตอนนี้รถทำงานหรือไม่นะครับ นี่ ก็คือข้อดีของ เอ็ม วัน ส่วนบ้านเราก็เป็น เอ็ม ซี โร่ หรือว่า เอ็ม ศูนย์ นะครับ ก็จะมีพวก กล้องมองหลังดูน้ำมันแบบออโต้นะครับ ส่วนการอัดจระบีก็ยังเป็นแบบอัดด้วยมือหรือว่าอัดด้วยเครื่องเหมือนเดิมนะครับ ต้องคนอัดนะ ถ้าเป็นอัดแบบออโต้เนี่ยต้องเป็น เอ็ม วัน จะได้ครับที่บ้านเราไม่มีนะ ไม่มี ไม่เอาเข้ามานะครับ ระหว่าง เอ็ม ซี โร่ กับ เอ็ม วัน ผมก็มีความรู้อันน้อยนิดครับ คร่าวๆก็เลยหยิบยกหยิบมาพูดหยิบมาฝากให้เพื่อนๆพี่ๆนะนะ เอฟ ซี ได้เปรียบเทียบได้ฟังกันนะครับ เผื่อบางคนอาจจะยังไม่รู้ว่า พี ซี สองร้อย รุ่นแปดนี่มันมี เอ็ม วัน ด้วยนะครับ ทีมงานสายแบกครับ ทีมงานเสี่ยไพฑูรย์บุรีรัมย์ ทีมงานนี้ต้องบอกว่างานเขาออกไวดีนะครับ <coughs> เพราะว่าดูจากการใส่ดินของเขาแล้วนี่ คุ้มครับคุ้ม สิบล้อนี่มันแบกได้มหาศาลอยู่แล้วล่ะ ออกจากบ่อก็ง่ายครับ ไม่เหมือนสิบสองล้อนะ สิบสองล้อถามว่าแบกได้ไหมแบกได้ครับ ขอแค่ มันหนักนะ ถ้ารถหนักนี่ก็ออกได้ครับ แต่ว่ารถเปล่าเนี่ยมันจะเข้ายาก เครื่องยนต์ก็แอบมีควันนิดๆครับ แต่ว่าความกระหึ่มนี้ก็ยังเหมือนเดิม ตั้งลำรอเหนี่ยวไกลแล้วครับ <coughs> แต่ก่อนก็มาใหม่ๆก็ไม่กล้ายืนแบบไม่กล้ายืนใกล้ๆนะครับ เพราะว่าเรากลัวมันถล่มกลัวมันพังนะ ทุกวันนี้นี่รู้ใจเขาแล้วครับว่าดินเขานี่แน่นตัว ไม่พังง่ายๆ กบหลงครับ เอฟ เอ็น ห้าสองเจ็ด เอส นะครับ หรือว่า สองร้อยยี่สิบ เทอร์โบ เกียร์ สิบ สปีดนะครับ ตักประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง ตักครับ ดินก็ประมาณราวๆสัก สิบสามถึงสิบห้า คิวโดยประมาณครับคุณผู้ชมครับ ที่อุ้มไป อ่า ที่บรรทุกกันไปแต่ละรอบนะครับ แม่เรามายืนแดด เรามายืนฝั่งที่มันย้อนแสงนะครับ <laughs> รับกระแสแดดเต็มๆเลยเรา งานตักคลิปนี้น่าจะได้เห็นสิบล้ออยู่สามคันครับ สิบสองนาทีน่าจะได้สิบล้ออยู่สามคันนะ แบบไม่ตัดต่อนะครับแบบเทคเดียวเลย โดยประมาณก็คันละประมาณสามนาทีครึ่งครับ หรือเกือบเกือบสี่นาที อ่ะ เต็มกล่องมะกอกครับ ตอนนี้ความหลากหลายความหลากหลายของหน้างานเนี่ยยังไม่มีเท่าไหร่นะผู้ชมนะก็ยังเป็นงาน clearing อยู่นะครับงาน clearing งานขุดดิน อ่ามีหมอเดียวนะครับแล้วก็สิบล้อวิ่ง เทตรงไหลทางนะครับก็มีแค่นี้ครับช่วงนี้ยังไม่มีอะไรเยอะแยะนะครับ ก็คุณผู้ชมก็อย่าเพิ่งเบื่อกันก่อนนะเห็นแต่หน้างานเดิมๆนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ผมเองก็ ติดภารกิจหลายอย่างครับ หนึ่งร้อยสามสิบแปดแรงม้าครับ common rail เทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์นะ นี่ก็เครื่องกับปั๊มนี่เป็นของเจ้าของเดียวกันครับก็คือโคมัสุ ออกจากโรงงานเดียวกันมา เขาบอกว่า สาเหตุที่โคมัสุนี่ใช้เครื่องใช้ปั๊มตัวเองนี่เพราะมันง่ายต่อการพัฒนาครับ ง่ายต่อการพัฒนาแล้วก็ปั๊มกับเครื่องนี่เข้าอกเข้าใจกันนะครับ ทำงานประกบคู่หรือว่าทำงานสัมพันธ์กันได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับ โคมัสุเขาเคลมว่าอย่างนั้นนะ ครับก็คือเอาง่ายๆเลยปั๊มกับเครื่องนี่พูดคุยกันรู้เรื่องครับพูดภาษาเดียวกันรู้เรื่องนะ แล้วก็ง่ายต่อการพัฒนานั่นแหละครับ อันนี้ก็คือสิ่งที่วิศวกรของโคมัสุเขาพูดนะครับ อ้าวสรุปข้อมูลอีกครั้งหนึ่งครับผู้ชมครับระหว่าง เอ็ม ศูนย์ กับ เอ็ม วัน ต่างกันยังไง ก็ใช้เป็นพื้นฐานเดียวกันคล้ายๆกันครับช่วงล่างเครื่องปั๊มเดียวกัน แต่ว่า เอ็ม วัน เนี่ยจะเป็นมุ้งกีหนึ่งคิว ส่วน เอ็ม ศูนย์ เป็นมุ้งกี ศูนย์จุดเก้าสาม เอ็ม วัน จะมีระบบอัดจระบีแบบอัตโนมัติส่วน เอ็ม ศูนย์ ไม่มี กล้องมองหลังตัวดูดน้ำมันแบบออโต้มีเหมือนกัน เอ็ม วัน จะมีระบบคล้ายๆกับระบบคลิปในคูโบต้าครับก็คือ เอาไว้คอยเช็คสถานะพวกแบตเตอรี่ของเหลวต่างๆนะครับหรือว่าน้ำมันเชื้อเพลิงรอบการทำงานของเครื่องยนต์นะครับรถอยู่พิกัดไหน อยู่ตรงไหนนะครับสามารถมีแอปพลิเคชันเอาไว้คอยตรวจเช็คได้ในโทรศัพท์มือถือเลยนะครับคุณผู้ชมครับ เออระบบแอปพลิเคชันผมไม่แน่ใจว่า เอ็ม ศูนย์ มีไหมนะแต่ว่า เอ็ม วัน มีนะครับ ถ้าผิดถูกประการใดขออภัยครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็เจ้า เอ็ม ศูนย์ นะครับของทีมงานเสี่ยไพฑูรย์แล้วก็รถดำสายแบก จากบุรีรัมย์ก็ต้องขอลากันไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้ลาละครับ